กราบสวัสดีชาว BLEACHเทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ นั่นก็คือบังไคฮิสึกายะโทชิโร่หรือว่าหัวหน้าหน่วยที่สิบของเรานั่นเองนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะจับตามองมานานแล้วว่าต้องมาแน่ๆนะครับผม มันเป็นตัวละครที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับผมนี่ครับ วันนี้ผมก็เตรียมโทเค็นไว้ประมาณหกสิบโทเค็นเลยนะครับผม ผมจะสุ่มแค่สองดาวเท่านั้นนะครับผม ผมไม่เน้นสุดนะ ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าตู้อาวุธวนมาผมก็จะสุ่มนะครับ สุ่มแล้วก็ทำสามดาวต่อไปนะครับผม เราก็มาเปิดฟรีกันก่อนเลยนะครับ เราจะได้อะไร อู้ ได้หยกวิญญาณคืนมาเลยนะครับผม ซึ่งถือว่าคุ้มนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดหยกเลยนะ เราก็จะไปสิบโลแรกกันเลยนะครับ ไปกด
今すぐ治療します。
ได้อิซาเนะมานะครับผม แล้วก็ได้เศษ การันตีเศษแล้วเนาะ ห้าเศษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก่อนนั้นก็คือเศษแดงนะครับ เราไปกันต่อสิบโลเลยนะฮะ
その花の咲く瞬間
เราได้ยูมิจิกะมาแล้วนะครับผม
君の最後だよ。
แล้วก็ได้หยกคืนมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาอีกห้าเศษเนาะ ไปเรื่อยๆเลยครับ มาต่อที่โลที่สาม แล้วก็ได้ตัวละครชูเฮมานะครับผม ระดับ เอส อาร์
銀霊古樹。
โอ้ ได้อิชิระอูริวมาด้วยนะครับ ถือว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม เอาไว้ทำโซต่อสู้ได้นะครับผม แล้วก็ได้ฮิสึกายะโฮชิโร่อีกห้าเศษ ไปต่อ อันนี้เป็นโลที่สี่แล้วนะฮะ
っていうか、
เฮ้ยเราได้โรสมานะครับผม
僕が買った漫画
ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ
先に読んで内容言うのやめて。
爆動のよん
เอาแล้วได้ดูเคลียร์มานะครับผม
ハイナワ人
โอ้ย ได้จินตะมาด้วย โอ้ย เยอะไปนะ เอ้า ได้ชาโดะมาด้วย โอ้โห สี่ตัว เอ้า ได้ชาโดะซ้ำอีก เอาไปทำโซตัวละครได้ด้วยนะครับผม ได้ตัว อาร์ มาถึงสี่ตัว แล้วก็ตัว เอส อาร์ มาถึงหนึ่งตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้โฮชิโร่มา ยี่สิบ เศษแล้วนะครับผม แล้วก็ไปต่อที่โลที่ห้าสิบ ก็คือโลสุดท้ายแล้วครับ แล้วนะครับ เราได้เป็นอุคิทาเกะมาเลยครับผม ผมมีแล้วนะครับ
波ことごとく我が盾となれ。
ได้มาห้าสิบเศษนะครับผม
雷ことごとく我が刃となれ。
แล้วก็ได้เศษแดงมาอีกหนึ่งเศษนะครับ
僧侶の断り。
โอเค เราครบห้าสิบโลแล้วเราก็จะมารับกล่องตรงนี้เลยนะฮะโอเคครับผม แล้วก็มาที่หน้าเป้ของเรานะครับผม มาผสมกันเลยนะครับผม
氷
天百箇所。
โอเคครับผมเราก็ผสมโทชิโร่นะครับผมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคกดแชร์ก่อน skill ของเขาเนี่ยผมก็จะมาอธิบายกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มตั้งแต่ skill แรกกันเลยนะครับ สร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับผม แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมให้กับตัวละครสาย def หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เพิ่มโล่ให้ตัวเองเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ ก็คือเลือดยิ่งเยอะก็สร้างโล่ได้เยอะนะครับผม แล้วก็ทำ damage สาย def เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ Fury Attack ของเขาเนี่ยสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะผมลดอัตรา cri นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ติดสถานะแช่แข็งนะครับผมต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ หลังจากปลุกตื่นอาวุธนะครับ ก็จะเพิ่ม damage เป็นจำนวนมากนะครับผม แล้วก็ลดอัตรา cri ไปอีกนะครับผม เพิ่มอัตราการแช่แข็งไปอีกนะครับ ทำให้เป้าหมายนะครับผมลดอัตรา cri นะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน passive ที่สามก็คืออัปเกรด เอ ที เค นะครับผม เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนมาดู skill ที่สี่นะครับผม ใบมีดน้ำแข็งนะครับ สร้าง damage ใส่ตัวละครที่ถูกแช่แข็งเพิ่มขึ้นนะครับผม เมื่อตัวละครฝ่ายพันธมิตร cri นะครับ ได้รับโล่เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวนี้นะครับผม ก็คือยิ่ง เอ ที เค ของโทชิโร่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มโล่นะครับผมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูพันธนาการนะครับผม หรือว่าสายสัมพันธ์เนาะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็อย่างแรกคือโทชิโร่นะครับผม แล้วก็ลูปี้ แล้วก็รันเงคุนะครับ แล้วก็ยูมิจิกะนะครับผม เพิ่ม เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย ก็จะเป็นตัวของรูเคียนะครับผม ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวเขาเองนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายผมก็จะมีฮินาโมรินะครับผม แล้วก็ไอเซนนะครับผม หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนโปรไฟล์กันเลยนะครับ ว่ามันจะเท่แค่ไหนเนาะ นี่ เต็มจอเลยนะครับผม เท่มากๆ พอเราสุ่มได้ตัวโทชิโร่มาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาตรงนี้นะครับ ฝึกฝนอัปเกรดนะครับผม เพื่อมารับของรางวัลเนาะ แต่ละดาวก็จะมีรางวัลดังนี้เลยนะครับ ถ้าใครปั้นถึงห้าดาวก็จะได้เป็นอาวุธของโทชิโร่ทันทีเลยนะ โอเคนะผม เราก็จะมาอธิบายกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผม สำหรับเซิร์ฟแรกๆนะ ก็จะเป็นกิจกรรมทดสอบชิงสมบัตินะครับผม เรามาดูอย่างแรกกันดีกว่านะครับ รางวัลเลือกเองนะครับ รางวัลเลือกเองก็คือ เรากดไปกันก่อนนะคือ เลือกรางวัลนะครับผม สี่อย่างนะครับผม แล้วแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีให้เลือกอีกนะครับ ว่าจะเอาอะไรนะครับผม อันนี้ก็จะมีพวกกล่องของขวัญนะครับผม แล้วก็ หินพวกอัพ เอ่อ พวกอัพตัวละครต่างๆนะครับผม อันที่สองก็จะเป็นพวกเหรียญตาต่างๆนะครับ แต่ผมก็จะเลือกเป็นหยกวิญญาณเนาะ แล้วในส่วนที่สามก็จะเป็นของ เศษตัวละคร เอส เอส อาร์ นะผม กล่องของขวัญ แล้วก็หินปลุกตื่นนะครับ อันที่สี่ก็จะมีโทเค็นกาชาปอง แล้วก็ หินวิญญาณ และกล่องเศษอาวุธ เอส เอส อาร์ นะครับ เราจะได้กล่องรางวัลเลือกเองได้อย่างไงนะครับ เราก็กดไปที่ท้าทายเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมท้าทายไปถึงด่านที่สิบแล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้นะผม เพราะว่าเราต้องรอ เจ็ด วันเลยนะครับ พอไปถึงด่านที่ยี่สิบแล้วเนี่ย เราผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้กล่องรางวัลที่เราเลือกเอาไว้นะครับผม นี่เลยนะครับ แล้วแต่ละด่านเนี่ยมันเล่นกันยังไงใช่ไหมครับ ก็เหมือนแบบเราเล่นไต่หออะไรอย่างนี้เลยนะครับผม แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับผม เพื่อเอามาเอากุญแจเนี่ย เนี่ยครับ กุญแจพวกกุญแจโกแล้วก็กุญแจ silver เนี่ย เอามาปลดล็อก รางวัลกล่องที่อยู่ด้านข้างสองฝั่งเลยนะครับผม ทั้ง silver แล้วก็โกนะครับ ซึ่งในแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีพวก หินโซเอาไว้อัพตัวละครนะครับ แล้วก็ มีกล่องนะครับผม กล่อง กล่องหีบสมบัติโกเนี่ยครับ รางวัลก็จะมีอยู่มากมายนะ เห็นบางคนเขาสุ่มได้ พวกโทเค็นสุ่มตัวละครต่างๆนะครับผม ซึ่งหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้นะครับว่าต้องผ่านทุกเงื่อนไขไหม ไม่จำเป็นนะครับผม ทุกคนสามารถท้าทายโกหรือว่าท้าทาย silver อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับผม สมมุติว่า เพื่อนๆจะท้าทาย silver ก่อนก็ได้นะผม แล้วค่อยมาท้าทายโกเนาะ แบบว่าเก็บชัยชนะไปก่อนแล้วค่อยมาแบบเก็บย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยสามารถเล่นซ้ำกันได้เลยนะครับ สำหรับสายฟรีเนี่ยที่พลังน้อยๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับผม ผมแนะนำว่าให้เน้นผ่านด่านอย่างเดียวนะ ถ้าเน้นเงื่อนไขไม่ได้ก็ข้ามๆไปดีกว่านะครับผม เพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยเงื่อนไขมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ ผมก็ บางอันบางกล่องผมก็ข้ามๆไปเลยนะครับผม เน้นผ่านด่านดีกว่าเนาะ แล้วก็ไปเอารางวัลที่เราเลือกเองดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยเป็นสายเติมหรือว่า มีทีมหลักที่แบบว่า ปั้นไว้แบบสุดๆแล้วเนี่ยก็ สามารถเก็บตามเงื่อนไข แล้วก็เก็บพวกกล่องเนี้ยเอาไปสุ่มนะครับผม เพื่อได้รางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ก็ คุ้มอยู่นะครับสำหรับสายเติมนะครับผม ส่วนสายฟรีก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผม ก็ไม่ต้องเน้นเงื่อนไขนะครับ ผมแนะนำแล้วนะ เน้นแบบพวกเก็บด่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปเอารางวัลที่เราเลือกเองดีกว่านะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ที่หกของผมเนี่ย ดูรางวัลอันดับนะครับผม มีคน เก็บกุญแจได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ได้มา ยี่สิบแปด กุญแจนะครับผม ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่ สามสิบ กุญแจนะผม เพราะว่าตอนนี้ตันแค่ที่ สามสิบ กุญแจนะครับ เราก็ค่อยมาเก็บ พวกกล่องที่เราอ่ายังไม่ได้ปลดล็อกได้นะครับผม มาเล่นซ้ำได้เนาะนะครับ สำหรับกล่องหีบเลือกทดสอบชิงสมบัติผมก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับ ว่าจะได้ของอะไรบ้างนะครับ โอเคเรามีอยู่ เก้า กล่องนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เลือกนะครับ ผมว่าให้เลือกอะไรเนาะ จะมีสองอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเปิดได้ไอเทมล้ำค่านะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปิดได้หินสุ่มโซ่หนึ่งร้อยอัน แล้วก็แพ็คเลือกอ่าพวกแผนภาพอาวุธนะครับ ผมจะเลือกเป็นกล่องแรกนะครับผมจำนวนเก้ากล่องนะครับ โอเค เราก็จะมากดใช้งานกันเลยนะครับ เก้ากล่อง กดยืนยันไป อู้ เราได้แพ็คเลือกเศษอาวุธ เอ ส อาร์ มานะครับผม แล้วก็ได้ อัญมณีหล่อมาเอาไว้อัปเกรดหอเนาะ แล้วก็ได้โทเค็นกาชาปอง แล้วก็มุกวิญญาณเอาไว้อ่ารีเซ็ตพวก สายโซต่างๆนะครับผม ถือว่าค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการสุ่มตัวละครแล้วก็กิจกรรมทดสอบชิงสมบัตินะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart.